มาตินล่วง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เจ็บสวยงามสวยงาม
ไปไหนมาไปไหน
สถานีรถไฟสถานีรถไฟ
สถานีรถไฟ
ในสถานีรถไฟ
ไม่ไม่มีข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหม
ต้นไม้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 แห้ง
เฮ้ย ล่วงสวยงาม ไปดูอีก
มีไปเดินไป
ยังไม่หมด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  อันนี้ฟันซินี่ฟันซิ
การยิงการยิงเสียงทางขวา
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ทางขวาเสียงทางขวา
ขวา
นี่ขวาขวาขวา
เดินไปแล้วมันลงเดินไปแล้ว
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นฮะ
ใช้กระสุนทุกทุกจำนวนให้เป็นประโยชน์ วิ่งออมแรงหน่อย
ระวังด้วย
กันก่อนนะเราถอยกันก่อนนะ
ไปไหนมาไปไหน
เรากลับไปตั้งหลักกันก่อนไหมน่ะเราได้ศพมันมาแล้วน่ะ
ท่านไปเอาคนล้มก่อนท่าน
เราไปเอาศพมันมาแล้วน่ะเราก็กลับมาตั้งหลักก่อนน่ะ
ไปกลับมาเล่นท้ายกันก่อนไปยังไง
เราเราตั้งหลักกันก่อนนะเราใจเย็นนะคน
ไปตั้งหลักไหม
ไปตั้งหลักกัน
มันน่าจะมันน่าจะกลัวเราแล้วแหละ
โอ้ไม่หรอก
แล้วศพศพมันอยู่ไหนน่ะ
อ๋ออยู่นี่ไงล่ะ
กันนะทุกคน
ศพหนึ่งอ่ะ
โอ้
ขาขาไม่
นัดสุดท้ายพอดีให้ตายเถอะมามาขึ้นมาขึ้นมา
ตายไปกี่คนละเนี่ยคนเดียวเองเหรอ
อย่ายุ่งอะไรกันตูดผมนะ
กลับมานะทุกคนกลับมานะขึ้นม้าใครก็ได้นะ
คุณพูดอะไรที่น่ากลัวน่ากลัวก่อนหน้านั้นไง ตาย แต่มันยั่วผมจริงนะ
ไปนะ
เอา ตอนที่คุณไม่อยู่เขามา เขามาบุกรุกเนี่ย พวกโจรเนี่ย ใช่เขาทำให้ซาลูนสกปรกเนี่ยเขาถมถุยซาลูนเนี่ยแล้ว
ว่าไงน่ะ เออ คุณหมอ